กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ดิฉันนางสาวสุวรรณาตรีสิทธิเดช พัฒนาการจังหวัดเพชรบุรี ขออนุญาตนำเสนอนวัตกรรมของจังหวัดเพชรบุรีคือ โครงการ นวัตกรรมในหลักสูตรเพชรน้ำงามอาสาใจขยายผลโครงการพ่อตามแนวพระราชดำริ เกิดจากการที่เราได้ทบทวนงานที่ผ่านในปี ห้าหก เข้าสู่เวทีในเรื่องยุทธศาสตร์ ซึ่งเราตอบสนองต่อยุทธศาสตร์ในเรื่องสร้างสรรค์ชุมชนอยู่เย็นเป็นสุข มีการจัดทำโครงการริเริ่มสร้างสรรค์ขึ้นมาเป็นอาสาใจขยายผล แล้วแต่งตั้งคณะทำงาน จนกระทั่งมีการพัฒนาหลักสูตรขึ้นมาเป็นนวัตกรรม เพชรน้ำงามอาสาใจขยายผลโครงการพ่อตามแนวพระราชดำริ ซึ่งเป็นนวัตกรรมในด้านของปฏิสัมพันธ์เชิงกระบวนการ สถานการณ์ในการสร้างนวัตกรรมตรงนี้ เนื่องจากจังหวัดเพชรบุรีมีโครงการพระราชดำริที่สำคัญอยู่ถึง ยี่สิบสาม โครงการนับเป็นจุดแข็ง และเราก็ยังมีหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบอยู่ในชุมชน ซึ่งเป็นจุดแข็งอีกจุดหนึ่งของกรมการพัฒนาชุมชนที่ทำกันมาตั้งแต่ปี ห้าสอง เรานำทั้งสองตัวนี้เพื่อที่จะต้องการให้สร้างและพัฒนา คนของเราในพื้นที่ ให้เกิด นำโครงการพระราชดำริไปสู่การปฏิบัติแก้ไขปัญหาในชุมชน ทั้งในระดับของ บุคคล ครัวเรือน และชุมชน ที่สำคัญก็คือแนวคิดในการสร้าง ผลงานตรงนี้หรือนวัตกรรมหลักสูตรตรงนี้ เนื่องจากโครงการพระราชดำริเป็นหัวใจที่สำคัญของนวัตกรรม นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แน่นอนเป็นที่ยอมรับในระดับสากลโลก นำการหลักการทรงงานของในหลวงเพื่อให้เกิดแรงบันดาลใจ ในการทำงาน และที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ การคิดและพัฒนาผู้นำให้เป็นแกนนำในการพัฒนาชุมชนของตนเอง ซึ่งจุดเด่นในการทำตรงนี้ของหลักสูตรคือได้น้อมนำโครงการพระดำริที่ชาวไทยเราทุกคน มีจิตมีศรัทธาเป็นหนึ่งเดียวกัน ได้น้อมนำมาปฏิบัติโดยเฉพาะในจังหวัดเพชรบุรี ได้รู้ทฤษฎีได้เห็นโครงการจริงๆ และแปลงไปสู่การปฏิบัติได้ จุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือเป็นผู้ที่อาสาใจเข้ามาเป็นผู้ที่ต้องการพัฒนาตัวเองให้สามารถน้อมนำโครงการ ซึ่งตัวของทุนชุมชนตรงนี้มีทั้งผู้นำทั้งตัวเศรษฐกิจพอเพียงก็จะเป็นเครื่องมือให้กับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนของเราในการพัฒนาผู้นำ ขบวนการในการสร้างนวัตกรรมของเรามีหกขั้นตอนนะคะขั้นตอนที่หนึ่งก็คือเก็บรวบรวมเอกสารของโครงการพระราชดำริ ทั้งหมดมาสู่การสนทนากลุ่มโดยแต่งตั้งคณะทำงานเข้ามาโฟกัสกลุ่มตรงนี้ได้วิเคราะห์ข้อมูลในขั้นตอนที่สองเพื่อกำหนดความต้องการของหลักสูตรเราต้องการหลักสูตรไปเพื่อพัฒนาผู้นำของเราเราต้องการใช้หลักสูตรนี้เป็นเครื่องมือให้กับเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนใช้ในการพัฒนาผู้นำในชุมชนซึ่งตรงนี้เป็นภารกิจสำคัญและภารกิจหลักของกรมการพัฒนาชุมชนที่ต้องการพัฒนาคนให้คนในชุมชนไปพัฒนาในชุมชน กระบวนการที่สามออกแบบหลักสูตรประกอบด้วยกรอบของหลักสูตร เนื้อหาหลักสูตรแผนการสอนวิธีการทำงานแนวทางในการใช้หลักสูตร เข้าสู่กระบวนการที่สี่แน่นอนต้องมีการนำหลักสูตรที่เราทำขึ้นมาแล้วไปทดลองปฏิบัติที่ บ้านแหลม อำเภอ อำเภอบ้านแหลมบ้านดอนใน แล้วก็นำหลักสูตรมาพัฒนาการ สู่ขั้นตอนที่ห้า หลังจากได้การทดลองก็มีวิพากษ์หลักสูตรโดยผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการและผู้นำชุมชน กระบวนการที่หกจัดทำหลักสูตรและฝึกอบรมฉบับสมบูรณ์ได้ฉบับสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วเราได้มีการขยายผลโครงการลงไปในพื้นที่แปดอำเภอทั้งหมดของจังหวัดเพชรบุรีได้สิบเอ็ดหมู่บ้านรวมกับหมู่บ้านต้นแบบเป็นสิบสองหมู่บ้านมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อ สรุปภาพรวมของโครงการนี้หลักสูตรนี้ก็คือ เป็นหลักสูตรของการฝึกอบรมซึ่งเข้มข้นกระชับเห็นผลอย่างรวดเร็วในการอบรม ใช้เวลาสามวัน เราใช้หลักการทรงงานของในหลวงคือเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาในการทำหลักสูตรตรงนี้นะว่าวันที่หนึ่งให้เขาเกิดความเข้าใจที่จะรู้จักทฤษฎีในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงในโครงการพระราชดำริต่างๆที่เขาสามารถไปใช้ แล้วก็เกิดความเข้าใจวิเคราะห์ตัวเองของชุมชนได้ทำให้เกิด แรงดลใจ ในวันที่สองน้อมนำหลักการทรงงานในเรื่องการเข้าถึงก็คือให้เขาได้เห็นจริงๆถึงตัวโครงการที่มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วเขาไปดูตัวโครงการพระราชดำริที่สามารถจะมาต่อยอดแก้ไขปัญหาของเขาได้นั่นคือได้ความตรงใจแล้วขั้นตอนที่สามในการพัฒนาเขา กลับมาในวันที่สามเขียนโครงการที่เขาต้องการที่จะขยายผลหลังจากที่เขาได้ดูวันที่สองเป็นการได้ทำได้ทันใจเพราะฉะนั้นหลักสูตรสามวันนี้เกิดแรงดลใจได้ตรงใจแล้วก็ทันใจ บังเกิดความภาคภูมิใจและปลื้มปิติแก่ผู้ที่ได้นำไปขยายผล ในการดำเนินการหลักสูตรนี้ เดิมทีที่เรามีอยู่ ของ กรมการพัฒนาชุมชนก็คือหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบซึ่งเป็นต้นทุน ของเราเป็นสิ่งที่ดีๆของเราเอามาต่อยอดในเรื่องของโครงการพระราชดำริในเรื่องของหลักสูตรเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้นำในการขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงให้เข้มแข็งและยั่งยืนเป็นเครื่องมือให้กับเจ้าหน้าที่ ที่จะได้นำไปพัฒนาผู้นำต่อ ผลสำเร็จของแปดอำเภอสิบสองหมู่บ้าน เราได้มีการประกวดหมู่บ้านดีเด่นเห็นผลและมีการมอบประกาศโดยผู้ว่าราชการจังหวัด รางวัลที่หนึ่งคือที่แก่งกระจานรางวัลที่สองบ้านบ้านแหลมและรางวัลที่สามเมือง ซึ่งจะมีรายละเอียดในวิดีทัศน์ให้ท่านได้ชมค่ะในผลสำเร็จที่เกิดออกมาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากนวัตกรรมตัวนี้ เกิดจากการพัฒนาหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบที่ยั่งยืน อย่างที่ว่าโดนใจได้ผู้นำที่มีศักยภาพสามารถขับเคลื่อนกิจกรรมในการดำเนินการโครงการพระราชดำริแก้ไขปัญหาทั้งในระดับของบุคคลครัวเรือนและหมู่บ้านเกิดกิจกรรมที่ยั่งยืนสามารถแก้ปัญหาได้ตรงใจอย่างที่ว่าหลักสูตรกระชับดลใจตรงใจและทันใจ ซึ่งประโยชน์ต่อหน่วยงานแน่นอนนะคะว่านวัตกรรมตัวนี้จะเป็นหลักสูตรของการฝึกอบรมเพื่อขับเคลื่อนการทำงานตามยุทธศาสตร์ ที่สร้างสรรค์ชุมชนอยู่เย็นเป็นสุขเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนได้ใช้หลักสูตรเป็นเครื่องมือในการพัฒนาคนในชุมชน แน่นอนภาพลักษณ์ของกรมการพัฒนาชุมชนในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหนึ่งส่งผลต่อบุคลากรบุคลากรของกรมการพัฒนาชุมชน แนวทางในการขยายผลของเราตรงนี้ก็คือได้มีการนำหมู่บ้านต้นแบบในปีนี้อาสาใจปีนี้เป็นศูนย์เรียนรู้ขยายความโดดเด่นเฉพาะด้านของบริบทของชุมชน และนำหลักสูตรเพชรน้ำงามตัวนี้ไปขยายผลให้เต็มพื้นที่ในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงในจังหวัดให้ครบถ้วน การประชาสัมพันธ์เราผ่านทาง จี ไอ เอส อีบุ๊ก และก็ที่ขาดเสียไม่ได้ก็คือหน่วยงานข้างเคียงของเรานะคะ ก็คือถ้าหากว่ามีโอกาสดิฉันจะนำการ ผลของตรงนี้อาสาใจหลักสูตรอาสาใจเข้าไปนำเสนอในที่ประชุมในหัวหน้าส่วนระดับจังหวัดที่ประชุมระดับท้องถิ่นแล้วก็องค์กรเอกชนทั่วไปรวมทั้ง สำนักงานเหล่ากาชาดที่ได้มีโอกาสนำเสนอโครงการค่ะ รายละเอียดใน ตัวที่เราสรุปมาทั้งหมดในกระบวนการทั้งหมดเป็นแผ่นพับนะคะเป็นแผ่นที่เราได้ แจกจ่ายกับท่านทุกท่านเป็นตัวสำเร็จรูปรวมถึงผลของความสำเร็จตรงนี้ออกมาเป็นรูปแบบค่ะสำหรับผลสำเร็จที่เราได้ดำเนินการก็ขออนุญาตนำเสนอด้วยวิดีทัศน์ค่ะ
การขับเคลื่อนโครงการอาสาใจ ขยายผลโครงการพ่อตามแนวพระราชดำริ ได้จัดทำหลักสูตรเป็นนวัตกรรมสำหรับใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างความรู้แก่เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน และผู้นำชุมชนที่มีจิตอาสาเข้าร่วมโครงการ เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจไปในแนวทางเดียวกัน สามารถนำไปปฏิบัติได้ตรงตามวัตถุประสงค์
โครงการนะครับ อาสาใจขยายผลโครงการพ่อตามแนวพระราชดำรินะครับของจังหวัดเพชรบุรีนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ต่อพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเพชรบุรีเป็นอย่างยิ่งเนื่องจากว่าในพื้นที่ของจังหวัดเพชรบุรีนั้นเรามีโครงการพระราชดำริ ถึง ยี่สิบสาม โครงการนะครับซึ่งถือว่ามากที่สุดในประเทศไทยและโครงการพระราชดำรินั้นก็จะประกอบไปด้วย ทั้งด้านพืชทั้งด้านดินด้านน้ำเรื่องการรักษาทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเรื่องของพลังงานและด้านอื่นๆเพราะนั้นจะครอบคลุมทุกด้านการที่เราจะอาสาใจเพื่อนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปขยาย ในชีวิตประจำวันนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการดำรงชีวิตการประกอบอาชีพนั้นผมคิดว่าจะช่วยทำให้พี่น้องประชาชนชาวเพชรบุรีมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ธนาคารขยะและธนาคารต้นไม้ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านผู้สวรรค์ ตำบลผู้สวรรค์ อำเภอแก่งกระจาน ถือเป็นความสำเร็จในหลักสูตรเพชรน้ำงามอาสาใจ ขยายผลโครงการพ่อตามแนวพระราชดำริไปสู่ชุมชน
คือก่อนหน้านี้หมู่บ้านภูสวรรค์ของเรามีปัญหาด้านกำจัดขยะ ป่าชุมชนเสื่อมโทรมเราได้มีการจัดทำโครงการไปดูงานที่แหลมพักเบี้ยค่ะ ไปดูวิธีการปรับน้ำเสีย มีวิธีการแยกขยะที่ไม่ใช้แล้วคือในเมื่อเรากลับไปดูที่โครงการพระราชดำริกลับมาแล้วเราก็ได้มารู้วิธีการว่าเออคัดแยกขยะว่าหนึ่งขยะที่ว่าเป็นผักเศษอาหารเราได้เอามาใส่เตาแก๊สชีวภาพที่ของหมู่บ้านชุมชนของเราทำอยู่สองเศษขวดเศษกระดาษที่เราไม่ใช้เราได้นำกลับเอามารีไซเคิลโดยการเอาไปขายจึงได้มีการทำโครงการ กำจัดขยะเราได้เปลี่ยน จากขยะมากลายเป็นทองได้ตั้งกรรมการแบ่งกันทำหน้าที่ทำโครงการเพาะกล้าไม้ ดีใจได้ทำให้ชุมชนของเรามีรายได้เพิ่มจากขยะตรงนี้ และทำให้ป่าชุมชนของเราได้สมบูรณ์เพิ่มเติมขึ้นค่ะ
หลักสูตรเพชรน้ำงามอาสาใจขยายผลโครงการพ่อตามแนวพระราชดำริเป็นหลักสูตรที่ดีเพราะว่าสามารถเป็นเครื่องมือให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนของเราเนี่ยใช้ในการพัฒนาศักยภาพผู้นำเพื่อไปขับเคลื่อนการดำเนินงานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบนะคะโดยมีการน้อมนำโครงการพระราชดำริมาปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น
การขยายสมาชิกทำการเกษตรปลอดภัย การเก็บเมล็ดพันธุ์พืชผักต่างๆไว้ใช้เอง ในรูปแบบธนาคารเมล็ดพันธุ์ และการขยายผลการใช้พลังงานทดแทน ที่หมู่บ้านดอนผิงแดด ตำบลบางขุนไทร อำเภอบ้านแหลม เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของการนำหลักสูตรเพชรน้ำงามอาสาใจ ขยายผลโครงการพ่อตามแนวพระราชดำริไปใช้ต่อยอดกับความรู้เดิม
เราก็ไปดูงานที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ห้วยทราย เราไปให้กลุ่มแม่บ้านไปดูว่าทางบ้านเรา มันพื้นที่มันแตกต่างจากทางทางอย่างทางบ้านเรามันค่อนข้างจะดินเค็ม ดินเค็มเราก็มาปรับปรุงประยุกต์ใช้อย่างเช่นผักสวนครัวของเราดินเค็มบางทีเราไม่อาจสามารถจะปลูกได้ เราก็เอามาใส่กระถางใส่เป็นไม้ประดับ อันนี้ก็เป็นสามารถเอาไว้รับทานในครัวเรือนได้เป็นการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน เราก็ยังได้ผู้นำเพิ่มขึ้น ตอนนี้เราได้สตรีอาสาเข้ามาอีกประมาณห้าสิบท่านนะในโครงการนี้เอามาขยายผล ก็หลายๆคนก็ไปดูดูกลับมาแล้วมาปรึกษาหารือกัน ว่าใครชอบอะไร เราก็จะทำธนาคารเม็ดพันธุ์ด้วยเพราะงวดหน้านี้เราไม่ได้ซื้อเม็ดพันธุ์แล้วเราก็เอาขยายพันธุ์ตรงนี้เป็นการศึกษาเรียนรู้ไปด้วย
หลักสูตรเพชรน้ำงามอาสาใจ ขยายผลโครงการพ่อตามแนวพระราชดำริได้รับการรับรองจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี
เมื่อเรานำโครงการพระราชดำริต่างๆเนี่ยมาออกแบบกิจกรรมออกแบบหลักสูตรเพื่อให้กลุ่มผู้เข้าอบรมได้เรียนรู้เนี่ยมันมันจะตรงกับสภาพความต้องการสภาพความเป็นอยู่ของคนที่เข้าอบรม ประกอบกับโครงการพระราชดำริต่างๆเนี่ยโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเป็นแรงใจที่จะให้ผู้เข้าเรียนเนี่ยได้ศึกษาได้เรียนรู้มากยิ่งขึ้นทำให้หลักสูตรเนี่ยไปสู่ผลสำเร็จได้โดยง่าย
ถือว่าเป็นการนำสิ่งที่เป็นมงคลต่อการพัฒนา ก็คือการได้นำแนวทางของพระราชดำรินั้นมาเป็นตัวตั้ง ในการที่จะใช้เป็นเครื่องมือสำหรับการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคน เป็นหลักสูตรที่ก่อเกิดจากการมีส่วนร่วมของประชาชน ซึ่งไม่ใช่เฉพาะโครงการหรือหลักสูตรที่เกิดจากเฉพาะความเป็นนักวิชาการเท่านั้น ซึ่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เองแล้วก็จะนำหลักสูตรนี้ ไปไปใช้ในพื้นที่ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพราะว่าจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เองนั้นก็มีโครงการตามพระราชดำริอยู่ไม่น้อย
นะบางการที่เราสรุปเอาเนื้อหาสาระของเจ้าอยู่หัวเนี่ย นะทุกโครงการที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็น้อมนำไปปฏิบัติให้มันสอดคล้องกับแต่ละตำบลอำเภอหมู่บ้านเนี่ย ก็จะเป็นการน้อมนำแนวพระราชดำรินะครับ ภูมิสังคมไปใช้อย่างแท้จริงโครงการทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยมันเกี่ยวข้อง กับเรื่องดินน้ำลมไฟที่จะสอดคล้องกับการแก้ปัญหาความเป็นอยู่ หรือการพัฒนาชีวิตของชุมชนตำบลหมู่บ้านอย่างไร นะผมก็ฝากว่า ก็ต้องฝากความหวังต่างๆเหล่านี้ไว้กับกรมพัฒนาชุมชน นะครับถ้าหากเพชรบุรีเราทำได้เป็นตัวอย่างต้นแบบแล้วเนี่ย เราก็กลับมาปรับหลักสูตรให้มันเหมาะสม นะครับแล้วก็ขยายผลต่อ กรมเพื่อใช้ในการพัฒนาชุมชนทั่วประเทศ
โครงการอาสาใจขยายผลโครงการพ่อตามแนวพระราชดำริแล้วเราประชาสัมพันธ์โดยโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านทาง Google Map ผ่านทาง จี ไอ เอส ที่จะทราบว่าหมู่บ้านอยู่ตรงไหน ผ่านทาง Facebook สื่อสารระดับจังหวัดอำเภอระดับท้องถิ่น จังหวัดเพชรบุรีเดินตามรอยพ่อ โดยน้อมนำเอาโครงการพระราชดำริมาขับเคลื่อนหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ส่งผลให้หมู่บ้านได้รับการแก้ไขปัญหาที่ตรงจุด ทำให้คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บรรลุตามวิสัยทัศน์ของกรมที่ว่า ชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ค่ะ จากวีดิทัศน์ที่ได้ชมนะคะ ก็จะเห็นว่าผู้ที่มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ ช่วยดูในเรื่องของหลักสูตร วิพากษ์หลักสูตร ผู้ที่ได้เข้าไปนำหลักสูตรไปใช้ตลอดจนผู้บริหารทุกระดับนะคะ ได้ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับหลักสูตรของเราในสตรีเพชร ในโครงการเพชรน้ำงามอาสาใจขยายผล ซึ่งสามารถที่จะนำไปใช้ในทุกที่ที่มีโครงการพระราชดำริ อย่างเช่นทางทัพยุทธศาสตร์ที่จังหวัดประจวบ หรือว่าจังหวัดใดๆที่มีโครงการพระราชดำริ สามารถที่จะนำหลักสูตรของเราไปใช้โดยปรับปรุงรายละเอียดข้างในในส่วนของโครงการที่เกี่ยวข้อง กับพระราชดำริ จุดเด่นของเราก็คือว่าโครงการพระราชดำริ เป็นโครงการที่เราทุกคนประจักษ์ใจแล้วเห็นว่าเป็นสิ่งอันเป็นมงคล สามารถที่จะทำให้เกิดความสำเร็จเป็นศูนย์รวมใจที่จะเราทำขึ้นมาเพื่อให้ประเทศชาติของเรามีเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคง มีชุมชนที่ยั่งยืน ที่ระเบิดจากข้างในโดยใช้หลักการทรงงานของในหลวงนะคะ ว่าทุกคน ถ้าหากว่าทำด้วยใจ ที่จะน้อมนำโครงการพระราชดำริไปปฏิบัติแล้ว ได้เห็นผลจริงๆทันตาทันใจ ก็สามารถที่จะขับเคลื่อนได้ แล้วก็ยังอยู่ในชุมชนอย่างยั่งยืน สามารถเปลี่ยนขยะเป็นทองจากปัญหาขยะของเขาเอง สามารถเกิดชุมชนป่าไม้ที่สมบูรณ์จากการที่เขาไปดูโครงการพระราชดำริได้ตรงใจ แล้วสามารถที่จะนำมาพัฒนา ในรูปแบบที่เป็นสไตล์ภูมิสังคมในบริบทของเขา นี่คือสิ่งที่เป็นมงคลอย่างยิ่ง และคิดว่าเราชาวไทยทุกคน ถ้าหากได้มีโอกาสน้อมนำโครงการพระราชดำริไปดำเนินการ ก็จะประสบความสำเร็จในส่วนของตรงนี้ ตัวดิฉันเองเป็นผู้หนึ่งที่น้อมนำเอาโครงการพระราชดำริไปใช้ น้อมนำเอาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ ฉันไม่ได้ต้อง พอเพียงในแง่ที่ว่าไม่ใช้อะไรเลย ใช้ในฐานะตามที่ตัวดิฉันมี ใช้ในสิ่งที่ต้องการค่ะ ก็ขอขอบคุณถ้าผู้ใดที่สนใจในโครงการนี้ เรามีวางไว้แล้วในอีบุ๊กแล้วเรามีแผนพับไว้ให้ท่านสามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรและก็โทรศัพท์ รวมทั้ง ดับเบิลยู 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 ที่เราลงไว้ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ไม่ต้องมามองหรอกไม่มีอะไรครับ มองเหมือนจะเอาอะไรสักอย่าง ไม่มีอะไรให้หรอกครับแต่ว่าเห็นพัฒนาการอยู่อย่างนะ พอเมื่อวานมีแต่แถวข้างหลังตอนนี้ ย้ายจากข้างหลังมาข้างหน้า เห็นอยู่อย่างหนึ่งคือว่าข้างหลังมันแอบนั่งได้ข้างหน้านี่ยืนอย่างเดียวเลยนะ